ไม่ใช่เล่นๆ
วันนี้ฟ้าจะบินค่ะ อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะเจอกับพีแล้วก็ไม่ใช่เล่นๆอีกแล้วนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะจะพาบินไกลไปจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้ามะม่วงใช่ไหมคะพีก็เลยอยากจะตามหามะม่วงที่เขาบอกว่าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่อร่อยมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ไปตามหากันนะคะว่าอร่อยอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าไปค่ะ เอ๊ะ ตามหามะม่วงค่ะ เขาบอกว่ามะม่วงที่อร่อยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยมะม่วงน้ำดอกไม้อยู่ที่นี่ค่ะพิษณุโลกเมืองสองแควนั่นเองนี่ก็ตามหานี่เอ๊ะอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอยู่แถวแถวนี้ location ก็แบบว่า ปักอยู่ตรงนี้เนี่ยร้อนมากเลยทุกคนแต่ว่าด้วยความที่อยากกินมะม่วงอร่อยอร่อยฉ่ำๆมะม่วงไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเพราะฉะนั้นพี่ต้องตามหาให้ได้ค่ะวันนี้จะเหมาไปให้หมดเลย เดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างในก่อนไปถามคุณลุงคุณป้าก่อนมะม่วงอร่อยอร่อยอยู่ที่ไหนก็อยากกินบ้าง เจอแล้วค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เขาว่าอร่อยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยอยู่ที่พิษณุโลกดูสิสวยงามมากเรื่องช่ำนวลตามากๆค่ะวันนี้ก็จะเหมาสัก30 40 50 โล แล้ววันนี้โชคดีมากค่ะวันที่พีมานะคะเขามีการเชื่อมโยงรับซื้อมะม่วงใน3จังหวัดนั่นก็คือพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็สุโขทัยโดยกรมการค้าภายในนั่นเองค่ะโดยรับซื้อทั้งหมดนะคะ 45,167 ตันค่ะมีมะม่วงน้ำดอกไม้เหลืองๆแบบนี้แล้วก็มีมะม่วงที่เป็นแบบสีเขียวๆด้วยนะเขียวเสวยโชคอนันต์ฟ้าลั่นมหาชนกค่ะโดยการรับซื้อครั้งนี้นะคะก็จะไปจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าต่างๆค่ะก็ไปอุดหนุนเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Go Wholesale Big C Top Supermarket Lotus Macro The Mall ค่ะนอกจากนั้นเรายังนำผู้ประกอบการนะคะที่เป็นผู้แปรรูปแล้วก็ผู้ส่งออกมารับซื้อมะม่วงเพื่อนำไปจำหน่ายอีกต่างหากค่ะ ทุกคนนอกจากการเชื่อมโยงครั้งนี้เขายังมีการปล่อยขบวนคาราวานอีกด้วยนะคะดูดิ ถ้าเทียบกับตัวพีคือแบบว่ารถใหญ่มากอะอยากจะหยิบจากข้างหลังรถเนี้ยประมาณลังสองลัง วันนี้เขาปล่อยขบวนคาราวานนะคะ20 คันด้วยกันมีทั้งรถบรรทุกแบบนี้นะคะแล้วก็มีทั้งรถกระบะค่ะ
ซึ่งสถานการณ์ราคามะม่วงน้ำดอกไม้ปีที่แล้วเกรด A เฉลี่ยกิโลกรัมละ 25-30 บาทนะคะ ปีนี้เฉลี่ยกิโลกรัมละ 25 ถึง 40 บาทค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนมะม่วงอื่นๆ อย่างเช่น ฟ้าลั่นโชคอนันต์เขียวเสวยนะคะ ราคาก็ดีหมดทุกตัวเลยค่ะ แต่ในช่วงที่ผลผลิตออกมาเยอะนะคะ ราคาก็อาจจะมีลงบ้าง ซึ่งกรมการค้าภายในได้เข้าไปช่วยพยุงราคาไว้ไม่ให้ต่ำกว่าปีที่แล้วนั่นเอง และในบางพื้นที่นะคะ ราคาสูงกว่าปีที่แล้วด้วย และอย่างเขียวเสวยนะคะ ปีที่แล้วอยู่ที่กิโลกรัมละ 23 บาท ปีนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 24 บาทค่ะ
เอาไปสักลูกสองลูกเขาจะรู้ไหมเธอ ข้าวเหนียวที่ขาดมะม่วง ก็เหมือนใจสองดวงที่ต้องห่างไกล พูดเองเล่นเองเขินเองตบมุกเอง นี่ข้าวเหนียวมะม่วง หน้าร้อนแบบนี้ต้องจัดค่ะทุกคนค่ะ โดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้เหลืองๆหอมๆฉ่ำๆค่ะ พี่ไปเหมามาหมดแล้ว กินได้เลยวันละ 18 ลูก อ่ะ เหลือๆค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะกินมะม่วงอร่อยๆแบบพีนะคะ ไม่ต้องไปไกลแบบพีค่ะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ เพราะว่ากรมการค้าภายในเขาเชื่อมโยงรับซื้อมาจำหน่ายผ่านห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็รถโมบายธงฟ้าด้วยนะคะอ่ะไปช่วยอุดหนุนเกษตรกรไทยกับผลไม้ดีๆกันนะคะ หน้าร้อนแบบนี้ข้าวเหนียวมะม่วงต้องมาค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอไปชิมข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะคะ ข้าวเหนียวมูนฉ่ำๆราดกะทิหน่อยกับมะม่วงหอมๆหวานๆอ้าวมันเลิศ อ๋อลืมลารายการไปก่อนค่ะบาย